สวัสดีครับ พบกับรายการทีเด็ดเฮียKOBBนะครับ รายการที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับผม แล้วก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเว็บที่เป็นระบบออโต้ฝากถอนง่ายโอนไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องรอนานไม่ต้องแจ้งสลิป ผมได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับ
มาเริ่มกันที่ฟุตบอลวันนี้นะครับผมฟุตบอลวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับยังอยู่กันในช่วงฟุตบอลทีมชาตินะครับผม เริ่มจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับนัดเพย์ออฟครับโปรตุเกสจะพบกับนอร์ทมาซิโดเนียเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับผม โปรตุเกสนะครับผลงานนัดล่าสุดชนะตุรกีมาสามประตูต่อหนึ่งส่วนนอร์ทมาซิโดเนียนะครับช็อกโลกด้วยการเขี่ยอิตาลีนะครับผมชนะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ มาต่อกันที่ Head to Head ของคู่นี้นะครับสองเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันโปรตุเกสชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับนอร์ทมาซิโดเนียไม่เคยชนะเลยนัดล่าสุดเจอกันกระชับมิตรย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบสอง นู่นเลยนะครับโปรตุเกสเสมอนอร์ท โปรตุเกสเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมขออภัยครับ มาต่อกันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากทางฝั่งโปรตุเกสฝั่งโปรตุเกสนะครับไม่มีตัวเจ็บเลยครับผม line up คร่าวๆของทางโปรตุเกสกองหน้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดโอตาวิโอแล้วก็เดียโกโจตามิดฟิลด์ตรงกลางเป็นเจามูตินโญ่เบร์นาโดซินวาแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสแผงหลังเป็นเกเรโลเปเรล่าโจเซ่ฟอนเต้แล้วก็เจาคันเซโลโกเป็นคอสตาครับ มาต่อกันที่ทางฝั่งนอร์ทมาซิโดเนียครับผมไม่ขอไล่นะครับผมแทบไม่รู้จักชื่อเลยแต่ก็มีอาริออสกี้นะครับผมแบ็กซ้ายที่เคยอยู่กับลีดนะครับพร้อมลงในเกมนี้ มากันที่คู่นี้นะครับผมโปรตุเกสนะครับผมฟอร์มนัดที่แล้วเจอกับตุรกีถือว่าดีมากนะครับซึ่งนัดนี้ผมว่าน่าจะชนะนอร์ทมาซิโดเนียได้นะครับผมแล้วผมว่าคู่นี้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นเยอะด้วยครับเลือกเชียร์ไปทางโปรตุเกสแล้วก็ติดสูงครับ มากันที่คู่ถัดมานะครับผมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกันครับโปแลนด์จะพบกับสวีเดนนะครับผม โปแลนด์นะครับผลงานนัดล่าสุดเสมอสกอตแลนด์นะครับในเกมกระชับมิตรหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนตอนแรกนะครับต้องเจอกับทีมชาติรัสเซียแต่ทีมชาติรัสเซียนะครับถูกตัดสิทธิ์ไปเนื่องจากเรื่องของสงครามนะครับ ส่วนสวีเดนนะครับผมชนะเช็กนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ Head to Head ของคู่นี้นะครับห้าเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันสวีเดนชนะไปสี่ครับเป็นโปแลนด์ชนะได้แค่หนึ่งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันในยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนสวีเดนชนะโปแลนด์ไปสามประตูต่อสองครับ มากันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากทางฝั่งโปแลนด์ ฝั่งโปแลนด์นะครับผมมิลิกกับบาสตอสโซโลมอนเจ็บนะครับส่วนมาติอุสกิตติดโทษแบนครับนอกนั้น line up คร่าวๆของทางโปแลนด์นะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง กองหน้าเป็นเลวานครับผมมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเป็นโมเดลคู่กับซิลินสกี้นะครับมิดฟิลด์สี่ตัวนะครับลีก้าครับผมซือโคเวียตนะครับแล้วก็แคทครับแผงหลังเป็นเบนาเล็กกิตแล้วก็บูเชสกี้นะครับโกเป็นเชสนี่ครับผมมาต่อกันที่ทางฝั่งสวีเดนนะครับฝั่งสวีเดนตัวเจ็บมีมาตินโอเซนนะครับแล้วต้องรอเช็คฟิตโคลูเชฟสกี้นอกนั้นนะครับ line up คร่าวๆของทางสวีเดน สี่ สี่ สอง กองหน้าเป็นอิซักคู่กับสลาตันครับ มิดฟิลด์สี่ตัวเป็นคูลูเซฟกี้ เอ็กดาวนะครับ โอเซน แล้วก็เอมิลฟอสเบิร์ก แผงหลังก็จะมีลินเดเลิฟแล้วก็เนลสันนะครับ โกเป็นโอเซนครับ มากันที่คู่นี้นะครับผมคู่นี้นะครับหลายๆคนมองกันไปที่โปแลนด์นะครับด้วยฟอร์มของเลวานณตอนนี้นะครับแต่สภาพทีมชาตินะครับผมผมว่าสวีเดนค่อนข้างดูดีกว่าเลยนะครับผม line up แล้วก็ฟอร์มผู้เล่นแต่ละคนนะตอนนี้ผมว่าเชียร์ไปทางสวีเดนดีกว่าครับผมว่าสวีเดนน่าจะชนะไปได้ผมเลือกเชียร์ไปทางสวีเดนนะครับและผมว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะครับผม มาต่อกันที่คู่ถัดมานะครับตอนนี้เป็นเกมกระชับมิตรของทีมชาติแล้วนะครับระหว่างฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นะครับจะพบกับเยอรมันครับเนเธอร์แลนด์ผลงานนัดล่าสุดนะครับผมชนะเดนมาร์กไปสี่ประตูต่อสองส่วนเยอรมันนะครับในนัดกระชับมิตรเหมือนกันนะครับชนะอิสราเอลไปสองประตูต่อศูนย์ Head to Head ของคู่นี้ครับหกเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นเนเธอร์แลนด์ชนะไปสองเสมอสองแล้วก็เป็นเยอรมันชนะไปสองนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันในฟุตบอลยูโรปีสองพันสิบเก้านะครับเนเธอร์แลนด์ชนะเยอรมันไปสี่ประตูต่อสองครับ มาต่อกันที่ line up ของทั้งสองทีมกันนะครับผมทางฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับไม่มีตัวเจ็บครับ line up คร่าวๆ สี่ สาม สาม กองหน้าเป็นเดปายดันจุมมาแล้วก็สตีเวนเบิร์กไวครับ มิดฟิลด์สามตัวตรงกลางเป็นเบิร์กฮุยครับฟติกเดอยองแล้วก็ไวนาดุมแผงหลังนะครับเดลี่บินเวอร์จิลฟันไดเดลิกแล้วก็เดมฟิตครับผมโกเป็นฟิกินครับ มาต่อกันที่ทางฝั่งเยอรมันนะครับเยอรมันนะครับผมเกมนี้จะไม่มีโจโชคิมมิกนะครับนอกนั้น line up คร่าวๆของทางเยอรมันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง กองหน้าเป็นคายฮาวเวิร์ดมิดฟิลด์ตัวรุกสามตัวเป็นลีรอยซาเน่โทมัสมูลเลอร์แล้วก็จูเลียสเด็กสเตอร์มิดฟิลด์ตรงกลางเป็นกุนโดกันคู่กับนูเฮสนะครับแผงหลังนะครับเฮอร์ลิสกินเทอร์รูดิเกอร์แล้วก็รามูครับโกเป็นนอยเออร์ มากันที่คู่นี้นะครับผมดูจากเยอรมันช่วงหลัง drop ๆไปแล้วเกมนี้ก็ไม่มีโจชัวกิมมิกนะครับผมเลือกเชียร์ไปทางเนเธอร์แลนด์นะครับผมผมว่าเนเธอร์แลนด์น่าจะชนะได้นะครับจากสภาพทีมตอนนี้นะครับผมเลือกเชียร์ไปทางเนเธอร์แลนด์แล้วผมว่าคู่นี้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นเยอะเช่นกันครับ มากันที่คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นเกมกระชับมิตรเช่นกันนะครับอังกฤษจะพบกับไอวอรี่โคสต์อังกฤษผลงานนัดล่าสุดนะครับชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งส่วนไอวอรี่โคสต์นะครับแพ้ฝรั่งเศสมาสองประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ใน Head to Head ขึ้นว่ายังไม่เคยเจอกันนะครับผมมากันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มจากทางฝั่งอังกฤษฝั่งอังกฤษต้องรอเช็คฟิตจอห์นสโตนตัวเดียวครับนอกนั้น line up คร่าวๆของทางอังกฤษก็ สี่ สาม สาม นะครับกองหน้าเป็นแฮร์รี่เคน ลาฮิมสเตอร์ลิงและก็แจ็คกิลลิตมิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวเป็นเมสันเมาท์ดีแคนไลท์แล้วก็จูดเบลลิงแฮมครับแผงหลังเป็นไทริกมิเชลนะครับผมแม็กควายโคดดี้แล้วก็วอลเกอร์ปีเตอร์โกเป็นนิกโป๊ป มาต่อกันที่ทางฝั่งไอวอรี่โคสต์ครับไอวอรี่โคสต์นะครับสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์ line up คร่าวๆนะครับ สี่ สาม สาม กองหน้าเป็นเซบาสเตียนอันแลนะครับผมโคเนตแล้วก็เปเป้มิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวนะครับเป็นซาเกสเซอร์ลี่แล้วก็เคซีเย่ครับแผงหลังนะครับเป็นโบลี่อิลิกไบยี่นะครับโคนันแล้วก็เซิร์ชโอริเยอร์ครับโกเป็นซาเกส มากันที่คู่นี้นะครับผมว่าอังกฤษชนะได้แน่นอนครับอังกฤษนะครับตั้งแต่ยูโรแล้วนะครับฟอร์มดีมากนะครับผมผมว่าแล้วก็ตอนนี้นะครับจาก line up นะตอนนี้อังกฤษน่าจะยังฟอร์มดีอยู่ครับนัดนี้ผมว่าถล่มไอวอรี่โคสต์ได้แน่นอนครับเลือกเชียร์ไปทางอังกฤษแล้วผมว่าคู่นี้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นเยอะครับ มาสรุปกันนะครับผมฟุตบอลสี่คู่วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเริ่มจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับโปแลนด์จะพบกับสวีเดนผมเลือกเชียร์ไปทางสวีเดนนะครับผมคู่ถัดมานะครับผมตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกันโปรตุเกสกับนอร์ทมาซิโดเนียผมเลือกเชียร์ไปทางโปรตุเกสครับถัดมากันที่กระชับมิตรนะครับผมตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกันครับเนเธอร์แลนด์จะพบกับเยอรมันผมเลือกเชียร์เนเธอร์แลนด์และก็คู่สุดท้ายอังกฤษจะพบกับไอวอรี่โคสต์ผมเลือกเชียร์ไปทางอังกฤษครับและทั้งสี่คู่ผมว่าน่าจะสกอร์สูงทั้งสี่คู่นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและถ้าอยากติดตามกันหรือพูดคุยกันนะครับคอมเมนต์ด้านล่างหรือเข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะครับผมจะโพสต์ไว้ทุกวันนะครับผม ยังไงนะครับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วคืนนี้มาลุ้นกันนะครับสวัสดีครับ